เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาโซเชียลถึงกับสะเทือนกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของหนุ่มซันวงศธรนะคะที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยออกมาโพสต์ค่ะว่าล่าสุดเนี่ยเชิญออกจากห้องถ้าเขาให้ออกจริงๆคงไม่นั่งฟังคนรนได้1ชั่วโมงเต็มหรอกฟังละหิวข้าวนะคะฝันดีครับเท่านี้แหละเมื่อยวงเล็บภรรยาผมครับนะคะและนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนักร้องดังอย่างยุ่งยิ่งกนกนันท์นะคะนักร้องเพลงดังค่ะอย่างก็มาดีคะได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของหนุ่มซันวงศธรที่โพสต์ข้อความดังกล่าวเอาไว้นะคะโดยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมบอกว่ากูเนี่ยคือบทถึกฉลกกับหมอนี้แท้สูนะคะและหลังจากที่มีกระแสข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจดังนะคะอย่างคาเฟ่นาริตาสาขาหนึ่งค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะบอกว่าก็มาดีคะมันก็โพสต์ไปซีมาอคติอย่างปานนั้นถ้าบ่มักไผก็เก็บไว้ในใจนะคะคันสั่งคักปานนั้นบ่มีที่ระบายแนะนำเด้อลองก้มกัดจุดๆๆเจ้าของเผื่อมันจะดีขึ้นนะคะซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้ค่ะคุณผู้ชมได้มีการโพสต์ข้อความเนี่ยสื่อถึงประเด็นดังกล่าวหรือเปล่านะคะแต่ว่าใดๆคุณผู้ชมทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ดังกล่าวนะคะบอกว่าก้มบ่ถึงนี้ล่ะและนอกจากนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของยุ่งยิ่งกนกนั้นได้มีการออกมาโพสต์ข้อความต่อนะคะบอกว่ารับผู้ใดมันจะก้มกัดจุดๆๆเจ้าของฮอดพร้อมกันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะบอกว่าพยายามแล้วค่ะก้มไม่ถึงจริงๆจุดๆๆไม่ยื่นนะคะและนอกจากนี้เองคุณผู้ชมทางด้านของยุ่งยิ่งก็ได้มีการโพสต์รูปภาพเอาไว้ค่ะขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังนั่งลงนะคะแล้วก็ก้มลงไปกับพื้นนั่นเองคุณผู้ชมพร้อมกันนี้ค่ะก็ยังได้มีการโพสต์รูปภาพนะคะที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการมาเชิญชวนให้ขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิกอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยค่ะบอกว่าพรุ่งนี้ 14 พฤศจิกายนนะคะศิลปินรับเชิญบนกลุ่มปิด EP 66 ศิลปินรับเชิญเจ้าของผลงานเพลงก็มาดิคะยุ่งยิ่งกนกนันณลานหน้าโรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองโอ้โหงานนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็จับตามองกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวประเด็นดังกล่าวนั่นเองซึ่งทางด้านของชาวเน็ตนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกว่าเลิศอะชอบชอบฟาดหนักๆเลิศชนะน็อกทุกยกค่ะบอสเลิศสะใจและนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สะเทือนโซเชียลกันไปเลยละค่ะหลังจากที่ทางด้านของยุ่งยิ่งนะคะได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของหนุ่มซันวงศธรจนกลายเป็นประเด็นดังกล่าวนั่นเองค่ะโดยงานนี้ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มีการเชิญทางด้านของยุ่งยิ่งเนี่ยขึ้นไปเป็นศิลปินรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกกันเลยละค่ะคุณผู้ชม